คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง การสืบราคานะฮะ เพื่อลูกค้าท่านใด ที่กำลังจะออกรถหรือมีโครงการที่ต้องการใช้รถเนาะ เพื่อเราสืบไปสืบมางงเองเนี่ย <laughs> ผมก็จะยกตัวอย่างมา1เคสนะครับ ก็คือจะยกตัวอย่างตัวนี้ก็คือจะเป็น รถโม้ปูน 6 คิวของ 10 ล้อ ก็คือลูกค้า ถามผมมาที่แรกอะเนาะ ของโซนจังหวัดเลย ผมก็ได้แจ้งราคาไปก็สมมติเนาะก็ประมาณ 3,50,000 พอลูกค้าได้ของผมไปปั๊บแกก็มีพี่ๆน้องๆเนาะอยู่แถวเขตปริมณฑลหรือกรุงเทพ ก็สืบ ราคาก็สอบถามราคาว่าทางนู้นเป็นราคาเท่าไหร่ แต่ไม่ได้แจ้งทาง ส่วนนู้นไปว่าเราจะใช้เงินออกรถเท่าไหร่หรือว่าดาวเท่าไหร่ ตัวนี้ เขาก็เลยเสนอราคามาประมาณว่า ซับดาว 20% โดยใช้เงินออกรถ 300,000 ตัวเนี้ย ในเงื่อนไขของเขาน่ะจะทำตารางมาอย่างดีเลย ตารางส่วนลด ตัวนี้บวกแวต 7% ตัวนี้บวกแวต 3% สรุปมาตัวนี้เราได้รับส่วนลดเท่านี้เท่านี้ สรุปวันรับรถจริงใช้เงินรถ 300,000 บางทีเราจะงงอะเนาะมันส่วนลดเยอะ บางทีเป็นตารางลงมา แต่ส่วนมากของผมนะเอาเน้นๆเลยผมไม่ค่อยทำตารางหรอกเนาะวิธีการขายคือ สมมติดาว สมมติ 3,50,000 ใช้เงิน 300,000 ก็จะบอกแบบนี้แหละ ไม่อธิบายเยอะ ใช้เงิน 300,000 72 งวด งวดละเท่านี้แค่นี้จบผมไม่ค่อยอธิบายเยอะหรอก แต่ครั้นี้ถ้าใครสืบราคาในลักษณะนี้ ผมก็เลยแนะนำว่าให้ถามราคาเงินสดเลยเราจะไม่ได้งงเอามาเปรียบเทียบกันเลย สมมุติที่แรกเขาให้ 3,50,000 สืบราคาที่2มาเลยราคาเงินสดไม่ต้องเอาซับเอาเซิร์ฟหรอก สมมติเขาให้มา <coughs> 3,20,000 มันจะได้ รู้ว่าเราสืบราคาเนาะเราจะดูเพราะเราสืบราคาเราก็อยากรู้ราคาจริงๆว่าราคาเท่าไหร่ไม่ใช่ไปสืบเอาราคาซับดาวมาเนาะมันก็ไม่มีผลประโยชน์ ทำให้เราเสียเวลาด้วย ตัวนี้ถ้าใครได้ฟังคลิปผมอยู่ก็ เวลาเราสืบราคาเราก็ เน้นถามราคาสุทธิก็คือราคาเงินสด เนาะ มันไม่ใช่ราคาเงินผ่อน ถ้าเราได้ราคาเงินสดมาเราก็สามารถต่อรองราคากับ ทางศูนย์ใกล้บ้านเรา ต่อจากราคาก็จะเป็นดอกเบี้ยอย่างเงี้ย เราก็สามารถคุยกันเข้าใจเนาะเผื่อบางคนหาใหม่ๆนี่มาเจอราคาซับดาวเข้าไปนี่งงตาแตกเลยส่วนลดเยอะแยะ พอมาถามอีก ที่ใกล้บ้านเราว่าส่วนลดมันหายไปไหนหมด ไม่ต้องไปสนใจ สนใจแค่ราคาเงินสดอย่างเดียวครับ ถ้าใครได้ฟังคลิปนี้อยู่ก็น่าจะเป็นประโยชน์ ต่อ พี่ๆเพื่อนๆในเพจ ถ้าใครได้สืบมีแบบว่าจะสืบราคาเพื่อการต่อรองเนี่ย ให้ถามราคาเงินสดอย่างเดียวนะผมก็ฝากไว้ฝาก กดไลค์แล้วก็กดติดตามทางเพจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ